น้องๆทั้งสี่คนจะต้องปฏิบัติภารกิจเดินเข้าไปในห้องมืดสนิทที่มองไม่เห็นอะไรเลยเพื่อไปเช็ดหน้าให้สะอาดที่โต๊ะกระจกตรงปลายทาง หากสามารถเดินไปเช็ดหน้าที่กระจกได้ จะถือว่าทำภารกิจสำเร็จและทางรายการได้เตรียมเซอร์ไพรส์เอาไว้นั่นคือน้องมิโอริที่มาเตรียมหลอกผีเพื่อนๆนั่นเอง คนแรกที่จะเข้าไปปฏิบัติภารกิจคือน้องเจ
เจนครับเจนอยากจะบอกอะไรครับ
สีแดงจ๊ะ เตรียมตัวแพ้ได้เลยเนอะ
เจนอย่าให้รู้นะว่าขวัญอ่อนออกมา
แดดแดดดู
มีแดดแดดดูด้วยเอาโอเคเจนพร้อมนะครับ เจนครับ
คะ
วันนี้ไม่ไปล่าท้าผีกระแทกเหรอครับ
อันนั้นเจนยานทิพย์ แล้วบอก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาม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 าเข้ามาครับไม่ต้องกลัว เดินเข้ามาสี่เก้าครับ
ก้าวเล็กก้าวใหญ่คะ
แล้วแต่ เจนครับ
คะ
พูดว่าสัมภเวสี
สัมภเวสี
เวลาพูดกดวอด้วยครับ
สัมภเวสี
สัมภเวสีผีทั้งหลายที่อยู่ในนี้
สัมภเวสีผีทั้งหลายที่อยู่ในนี้
ถ้ามีจริงแล้วก็
ถ้ามีจริงแล้วก็
ออกมาดิ
เห็นขาด้วยเห็นขา
ไม่ออกมาได้ไหมอะ
อะไรนะลูก
ไม่ออกมาได้ไหมคะไม่อยากเจอ
อ่าโอเคโอเคงั้นเดินเข้าไปเดินเข้าไปเดินเข้ามายาวๆเลยแต่ว่าเดินมาช้าๆนะ เดิน
ใจเย็นอย่าดูหนู
เดินลูก ค่อยๆเดินนะระวังระวังนะ
เดินถึงเมื่อไหร่คะ
พรุ่งนี้เช้ามั้ง
น้องเขาอยากรู้ก็ไม่ต้องไปกลัวน้องเนี่ยกำลังน่ากลัวอยู่ไม่ตลกที่เราอะ
ก้าวเท้ายาวกว่านี้หน่อยครับ น้องเตะอะไรอ่ะ
หนูไม่รู้หนูมองไม่เห็น
ไหนลองก้มลงไปหยิบดูสิ เจนก้มลงไปหยิบ
อันไหนอ่ะหนูไม่รู้อ่ะ ต้องเอื้อมมือขนาดเท่าไหร่อ่ะ
นั่นแหละเอื้อมมือลงมาที่พื้น ซ้ายนิดนึง ขวาขวานิดนึงขวานิดนึงขวาขวา
โอ้
พี่ตก
แก่แก่จนหลงลืมหมดแล้วเนี่ย
อะไรเจน เจน
เสียง
อะไร
เสียงหลง
ให้หนูให้หนูหยิบอะไรอ่ะ
อะไรไม่รู้แต่หยิบขึ้นมาด้วย
หนักไหมอ่ะ
ไม่หนัก
เรารู้ได้ไงขาพี่ป๊อกเหรอ
เดาเอา หยิบขึ้นมา สุดยอดเจนสุดยอด เดินมาลูก
ถือมาด้วยเหรอ
ถือมาด้วย
เดินไปเท่าไหร่คะ
สิบเก้า เอาไว้ป้องกันตัวนี่ถือไว้อะ
ป้องกันอะไร ให้หนูไปไหนต่อ
ไปที่กระจกครับเป็นภารกิจสุดท้ายครับ สวดมนต์นะ เอาของวางก่อน เอาขาเอาขาที่ถือมาวางก่อน
เอาโยนทิ้งเลย โยนทิ้ง
เจน ท่องตามนะครับ
สัมภเวสี
สัมภเวสี
ทั้งหลายที่อยู่ในที่เหล่านี้
ทั้งหลายที่อยู่ในที่เหล่านี้
แน่จริง
ไม่แน่จริง
ออกมาให้เจนเห็นหน่อยดิ
อะไรนะ
ถ้าแน่จริงออกมาให้เจนเห็นหน่อยดิ
ถ้าแน่จริงออกมาให้เพื่อนเจนเห็นหน่อยดิ ใจร้ายอ่ะ
โอเคลุกขึ้นมา
ต้องหิ้วน้องขาไหมอ่ะ
ไม่ต้องถือขา ไม่ต้อง
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับไม่ต้องถือขามาแล้วครับ เดินมาครับเจนเดินมา เดินมาครับ
ภารกิจนี้ครับน้องเจนครับน้องเจนต้องทำความสะอาดหน้าตัวเองให้เกลี้ยงเกลาที่สุดนะครับให้หน้าใสเลยนะครับ เห็นรีมูเวอร์ไหมครับน้องเจนครับ
เห็นค่ะ
ทำการลบหน้าตัวเองได้เลยครับน้องเจนครับ
เอาวอวางก็ได้ครับวอวาง
ถ้าหนูวางหนูก็จะไม่ได้คุยกับพี่อะดิ
ได้ยินอะไรรู้สึกไง
เสียงลายใครเด้ง
ใกล้หมดยัง มองหน้าตัวเองในกระจกครับว่าเป็นไงบ้าง
ต้องมอง
สวยมาก
เจน จ้องมองตัวเองในกระจกระหว่างทำความสะอาดหน้าไปด้วยครับ
ขอโทษนะ สุดยอด
เก่งปะล่ะ
เก่งมากมาก
ตายอะไรอ่ะ
ผู้พิชิตภารกิจคนต่อไป คือน้องน้ำใส
น้ำใสครับ
ไปแล้ว ช็อกไปแล้วปะเนี่ย
น้ำใส
นี่เราไม่เปิดเนี่ยโห เราไม่เปิดแล้ว
น้ำใส
ปิดทำไมเรา
ลืมเปิดลืมเปิด น้ำใสครับ น้องพร้อมไหมครับ
พร้อมไหมเหรอบอกพร้อม
มาพร้อมเถอะเดี๋ยวพี่จะเล่าประวัติคร่าวๆของที่นี่ฟังนะครับ
ครับผม ก่อตั้งปีไหนครับก่อตั้ง
ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ
สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
ก่อตั้งโดยคุณปัญญานิรันดร์กุลครับ
อ่าครับประวัติเรื่องผีครับ ประวัติเวิร์คพอยท์คุณเปิดวิกิพีเดียก็ได้ครับ
พี่คะหนูไม่อยากไปแล้วว่าหนูจะลาสิทธิ์ได้ไหมอ่ะ
มึงยังไม่ได้เดินเข้าไปเลยเฮ้ย
น้ำใสเข้ามา
มาแล้วครับ น้ำใสค่อยๆเข้ามาแล้วครับ
เข้ามา น้ำใสครับเดินเข้ามาครับเดินเข้ามาอีกนิดนึงครับ ก้าวมายาวๆหน่อยครับ อย่าซอยเท้าถี่อย่างนั้นครับ
บอกน้ำใสถ้าเดินแบบนี้เที่ยงคืนก็ไม่จบนะฮะรายการวันนี้
น้ำใสหยุดแค่นั้นก่อนครับหยุดก่อนฮะหยุดก่อนฮะ น้ำใสฟังพี่นะครับ เดี๋ยวสิ่งแรกพอเข้ามาแล้วเนี่ยพี่อยากจะให้น้ำใสนะฮะมองลอดใต้หว่างขาก่อนเลยครับ ต้องเอาครับ
ของจริงของจริง
น้ำใสครับถ้าสมมติว่ามองใต้ลอดหว่างขาไม่ได้ให้มองลอดใต้หว่างแขนก็ได้ครับ
แล้วมันจะเจออะไรอ่ะ
เจอขนจักรแล้ไหม มึงเล่นอะไรกูเนี่ย
โอ้ย
มึงเล่นอะไรกู
โอ้ยพ่อไฮไลท์เลยอ่ะ พ่อ
กูจะจริงจัง
ต่อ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 
น้องเขากลัวมากเลยน้ำใส เชื่อพี่ครับมองลอดใต้หว่างขาจะได้ทำงานต่อครับ
วางแขนได้ไหมอ่ะ
เอาใต้วางแขน
มองลอดใต้หว่างแขนน้องเห็นอะไรครับ
หนูไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
แสดงว่าขนจักรแล้ไม่มี อ่ะโอเคงั้นเดินเข้ามา
สองก้าวใหญ่ๆ
เดินเข้ามา
เข้ามานิดเดียว
เดินอ่ะหยุดหยุดหยุด แล้วพูดตามพี่ครับ
ค่ะ
สัมภเวสี
สัมภเวสี
ผีทั้งหลาย
ทุกคนเอ่อท่านผีทั้งหลาย
ไม่เอาท่านครับ
แหมให้ให้ให้เกียรติคนมาด้วย
สัมภเวสี
สัมภเวสี
ผีทั้งหลาย
ผีทั้งหลาย
น้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึง อันนั้นถวายสังฆทานครับ อันนั้นถวายสังฆทาน
ค่อยๆเดินลูก
ขอน้อมถวาย
บอกคุณผู้ชมผู้ฟังก่อนนะครับว่าโอ๊ตกับอุ่นเป็นคนให้สั่งนะครับ
หนูเดินอยู่ ชนอะไรก็ไม่รู้แล้วอ่ะ พี่หนูชนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เดินเข้ามาลูกเดินเข้ามาเดินเข้ามา
เดินแล้วเดินไม่ได้
หนูเดินชนกล้อง หนูเดินชนกล้องเว้ยเฮ้ย ไปซ้ายตัวเองหน่อยเดินไปซ้ายตัวเองหน่อยหนูเอ้ย โอ้ยหนู โอ้โห
เอาคุณบอกน้อย บอกก็หลบหลบ
น้ำใสลูก หนูเดินชนกล้องอยู่ลูก
ไม่รู้
น้ำใสเดินตรงได้แล้วลูก
พี่มันยังติดอยู่
ก็เปิดเปิดสิเปิดสิลูก
โอเคน้ำใสหยุดเลยฮะถือว่าน้ำใสไม่ผ่านภารกิจครับ
ร้องไห้แล้ว มิโอริก็ร้องไห้นะ ที่ไม่ได้เจอกับน้ำใสเสียใจมากๆ
คนต่อไปที่จะเข้าไปท้าทายความมืดคือน้องปูเป้
ปูเป้ครับ
ค่ะ
พร้อมไหมฮะ
พร้อมก็ได้
โอเคเป้พร้อมนะ
ฮะ
ตอบให้มันเข้มแข็งหน่อย
เป้สู้
เดินเข้ามา
เข้าไหน
เอา
เดินเข้ามาครับ
อืมหนูไม่รู้หนูเข้ามาหรือยัง
เอา
ไปประตูไหนอะ
เข้าแล้วก็ได้เข้าแล้ว
ไหนอะ
เปิดเปิดม่านเข้ามา
เปิดม่านแล้วลุยเข้ามาเลย
ม่านไหนอะ
เอา
หนูเดินผิดทางเองค่ะ
หนูไปผิดทาง
อ๋อขอบใจมากหนูไปผิดทางเอง
อ่าโอเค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 ถูกต้องลูก
ตรงมาตรงมา
เดินมาตรงมาตรงมาอีกสามเดินตรงมาครับเดินตรงมาตรงมาลูกตรงมาตรงมาอีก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  หยุดครับหยุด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  กลับหลังหันครับ ปูเป้ครับ ความเชื่อของคนโบราณนะฮะที่อยากเห็นผีให้มอง
ลอดใต้หว่างขาครับ
แต่หนูไม่มองได้ไหม
เอ่อลองดูลูก
ลองต่อลอง
หนูไม่อยากเห็น
อะไรนะฮะ
หนูไม่อยากเห็น
ไม่อยากเห็น
พี่ให้หนูมาทำอะไรเนี่ย
ปฏิบัติครับ
ไม่ทำได้ไหม
ปฏิบัติครับปูเป้
พี่
ทำได้ไหม
ไม่ได้
กลับหลังหันปูเป้
ออกแล้วได้ไหม
ออกไปไหน
เข้ามาก่อน กลับหลังหันครับปูเป้
ถอดใจแล้วอ่ะ
ปูเป้กลับหลังหันไม่ออก ปูเป้ไม่ออกครับกลับหลังหันครับ ปูเป้ไม่ออกลูกกลับหลังหันปูเป้ปูเป้ เดินเข้ามาปูเป้เดินเข้ามาเดินเข้ามา ปูเป้ เราต้องทำเพื่อทีมครับ
หนูไม่ได้อยากทำเพื่อทีมหนูทำเพื่อตัวเอง
ทำเพื่อคนดูทำเพื่อแฟนคลับที่เขารอดูเราอยู่
หนู รักตัวเองมากกว่า
และคนสุดท้ายคือ สาวหมวยอารมณ์ดี น้องขมิ้น
เดินเข้ามาครับ
อ๋อพี่มันมืดอ่ะ
มันมืดสิฮะถ้าสว่างก็ไปเดินงานวัดนู่น
ไหนบอกไม่ตลก
อ๋อ ยังไม่ทำอะไรเลย
มึงยังไม่ได้ไปไหนเลย
เดินตรงมาเลยเดินตรงมาเลยแล้วระหว่างนี้ระหว่างทางนะฮะพูดไปด้วยฮะสัมภเวสี
อ๋อ อะไรเนี่ย อะไรอะ
อะไรวะเนี่ย
โอ้นี่หนักกว่าหนักกว่าเจนอีก
มีซับไตเติลไหมครับ ผมฟังไม่รู้เรื่องเลย ผมฟังอะไรไม่รู้เรื่องเลย
ขมิ้นใจเย็นๆนะลูกมีสตินะครับ หนูชนกำแพงอยู่ลูก
อะไรนะคะ เออหนูชนกำแพงเหรอ
เออ เดินมาแล้วพูดว่าสัมภเวสี
ชนผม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 
เจออะไรครับ คือตอนนี้พี่ฟังไม่รู้เรื่องเลยใจเย็นๆมีสติขมิ้นมีสติ
อะไรก็ไม่รู้พี่
อะไรนะคุยกับแม่ซื้อไปเนี่ย
ไม่เอาไม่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  เดี๋ยว พี่หนูทำอะไรต่อ
พูดตามพี่
เออพี่
สัมภเวสี
โอ้ยสัมภเวสี
ผีทั้งหลาย
ผีทั้งหลาย
ขมิ้นมาแล้ว
อะไรอ่ะ
เหมือนสัญญาณช็อตอะไรสักอย่าง
ขมิ้นฮือ
มาทักทายหนูหน่อย
อย่ามาทักทายหนูหนูมีพ่อมีแม่เนี่ยหนูลูกมีพ่อมีแม่นะ
บอกว่าอย่ามาทักทายหนูหนูมีพ่อมีแม่นะ
ใจเย็นเดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินมาลูกเดินมา
โอ้ยพี่
เราแถไปหาเองอ่ะหยุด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 
โอ้ย
ตอนนี้จอภาพดับครับ
ไอ้อะไรดับอ่ะพี่ไม่เอาอ่ะ
เดินไปทางขวาครับ
อุ้ยพี่
เดินไปฮะ เดินเข้าหากำแพงเลยครับ ขาสั่นแล้วขาเป็นอะไรครับขาสั่น
เหมือนน้องเล่นกีตาร์เหยียบเอฟเฟกต์อะ
เดินไปครับเดินไปครับ
เออ
สติสติ
หนูมีสติอยู่นะแต่ว่าหนูกลัวพี่พี่อย่าเล่นกับความรู้สึกหนูอย่างงี้สิ
พี่อย่าเล่นความรู้สึกหนูอย่างนี้สิ
เดินมาฮะเดินมาเดินอีกฮะเดินมาอีกเดินมาอีกเดินมาอีก อีกฮะอีกฮะอีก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  หยุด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  ท่องคาถาครับ พร้อมยัง จะวิ่งไปไหนจะวิ่งไปไหน ขมิ้นจะวิ่งไปไหน ขมิ้น
หนูพร้อมอยู่พี่ให้หนูวิ่งให้หนูเตรียม
ฟังอยู่ไหมลูก
ฟังอยู่ค่ะหนูฟังอยู่หนูฟังอยู่หนูฟังอยู่
หยุดซอยขาเดี๋ยวนี้
หยุดหยุดหยุด หยุดซอยขา พนมมือท่องมนต์ ท่องตาม
โอเคหนูท่องแล้วอะ
อาบาดีบีโบทเบ
โบเดเบ
อาบีอาบาดีบีโบทบะ
อาบาดีบีโบทบะยังไม่อยู่กับหนูนะใครก็ตามที่อยู่ในนี้หนูขอลองหนูกลัวจริงๆแล้วพี่ แล้วอะไรหนูกลัว อะไรอะอะไรอะ ว่าพี่โตหนูดิ หนูกลัว
ขมิ้นหยุดซอยขา มาที่กระจกเลยมาที่กระจกเลยจะเสร็จแล้วเดินมาที่กระจกเลย เดินมาที่กระจกเลย หยุดซอยขา ออกอากาศแล้วกลับไปดูที่บ้านนั้นเป็นยังไง
พี่แต่หนูกลัวจริงๆนะเนี่ย
นี่ไงรีบรีบเช็ดหน้ารีบเช็ดหน้า
รีบเช็ดหน้ารีบเช็ดหน้า
อะไรอะพี่
เอาโววางไว้ที่โต๊ะ
หนูกลัว รู้ไหมแม่หนูเคยว่าหนูไม่มีสติเวลาหนูกลัวหนูพูดไม่รู้เรื่องกันหนูรู้แล้วเนี่ย
ฟังพี่นะลูก เช็ดหน้าให้เกลี้ยงให้สะอาดนะครับนี่ภารกิจสุดท้ายแล้วลูก
ช็อตแรกแม่งตบจมูก
ขมิ้นขมิ้นใจเย็นๆขมิ้นฟังพี่นะค่อยๆ
ส่องกระจกดู
ส่องกระจกแล้วเช็ดหน้าผากตัวเองก่อนว่าว่าเกลี้ยงหรือยัง
หนูว่ามันเกลี้ยงแล้วนะ
มึงจะซอยทำไมเนี่ย
พี่หนูกลัวตัวเองอะหนูส่องแล้วเมื่อกี้
ส่องกระจกเถอะจะได้จบภารกิจ
อ่ะส่องกระจกลูกส่องกระจก
ไม่ได้มองเลยเนี่ย
กูน่ากลัวกว่าพี่เอาพี่มิวเลยเหรอใช่